นาราศีตุลค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับดาวเสาร์ย้ายในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่เศียร108กัน 5 ใบก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมา พยากรณ์ให้ว่าในส่วนของไพ่เนี่ย ครูบาอาจารย์จะบอกอะไรบ้างนะคะ แต่ในส่วนของดาวนะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงจังหวะที่ดาวเสาร์ย้ายตอนนี้ก็ต้อง ระวังตัวเนาะ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ ดวงยังดีแต่ว่าต้องระวังตัวนิดนึงนะคะนะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันจะเป็นพินทุบาทนะคะแล้วก็จะเข้าที่ภพปุตตะด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย ให้ระวังเรื่องงาน นะ เรื่องงานเรื่องเอกสารเรื่องบริวารเป็นพิษเรื่องข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นตุลในจังหวะนี้นะ ที่ยังไม่ถึง วันที่1มีนาก่อนดาวย้ายเนี่ย ให้เร่งเลยทำงานให้หนักแล้วก็พิจารณาทำอะไรให้รอบคอบนะคะในส่วนของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะก็ให้ระวังนะ ในช่วงจังหวะนี้ตั้งแต่1มีนาจนถึงวันที่18เมษายนนะคะนะดาวพฤหัสเนี่ย มันยังเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเหมือนดาวพฤหัสจะให้โทษในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพราะฉะนั้นก็ระวัง เรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือคนที่มีอายุ มากกว่าเรานะคะ นะแล้วหลังจากนั้นน่ะตั้งแต่วันที่19เป็นต้นไปนี่นะ พฤหัสจะเล็งลัคนานะคะก็ตุลก็จะโชคดีเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นที่ตุลอาจจะมีปัญหากับลูกค้ามีปัญหากับผู้ใหญ่กับคนที่มาติดต่อประสานงานอะไรพวกนี้นะคะ ถึงบอกว่าให้ระวังในส่วนของเรื่องการงานเพราะว่ามันเป็นพินทุบาทนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องความรักนะนิดนึงในส่วนของดวงดาวนะคะ เข้าภพปุตตะเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าโสดจะมีคู่ไหมอันนี้ก็แนะนำเลยนะคะอยู่แบบโสดๆเลย แล้วจะไม่มีปัญหาให้ยุ่งยากเรื่องการเงินเรื่องในชีวิตซับซ้อน คนไหนมีแฟน ก็ต้องระวังอาจจะมีปัญหาแบบว่า แบบไม่พร้อมแล้วก็มีน้องอย่างเงี้ยนะคะนะในช่วงจังหวะนี้เราก็ดาวมันเดินแบบนี้นะคะ ให้ระวังตัวไว้แล้วกันเรื่องรักๆใคร่ๆเนาะ คนที่ยังไม่พร้อมในเรื่องของการเงินหรือไม่พร้อมที่จะแต่งงานหรืออะไรก็ตามแต่หรือว่าแบบ ยังแค่จีบๆกันยังไม่ได้ตกลงปรงใจที่จะเป็นคู่ชีวิตอะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็พยายามแบบ อยู่ด้วยกันแล้วระวังตัวก็แล้วกันนะคะเพราะว่าดาวมันเดินแบบนี้มันไม่ค่อยดีมันมีเกณฑ์ที่จะพลาดแบบท้องก่อนแต่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆผู้หญิงเนี่ยอาจารย์ก็เป็นห่วงนะคะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาเรื่องนี้มาแล้วอ่ะหนึ่งเรียนหนังสือไม่จบ หน้าที่การงานไม่มีอะไรเงี้ยเข้ากับชีวิตถล่มเลยนะแต่ผู้ชายเนี่ยเขาสามารถเริ่มต้นได้ไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าผู้ชายเขาท้องไม่ได้ค่ะอันนี้ต้องเข้าใจนะผู้ชายเขาท้องไม่ได้นะคะเขาไม่ใช่ม้าน้ำแต่เราอะท้องนะแอดมินหัวเราะอาจารย์แล้ว คือเราเนี่ยมีท้องไง นะเราคือม้าน้ำเพราะฉะนั้นเด็กๆที่ฟังคลิปของอาจารย์นะฟังให้ดีเลยนะคือแบบ ช่วงจังหวะเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบล่อแหลมมากเลยมันเสี่ยงมากเพราะฉะนั้นนะขอให้ระมัดระวังตัวไว้สำหรับน้องๆผู้หญิงที่ยังเรียนไม่จบที่ยังไม่มีฐานะการงานมั่นคงนะคะอย่าพยายาม ช่วงนี้สนับสนุนคนโสดเต็มที่เลยนะ แล้วคือน้องๆผู้ชายก็เหมือนกันนะไม่ใช่พูดถึงเรื่องผู้หญิงนะน้องๆผู้ชายก็เหมือนกันถ้าเรายังไม่พร้อมเรียนหนังสือไม่จบหน้าที่การงานฐานะการเงินเรายังไม่มั่นคงนะพ่อแม่เรายังลำบากอยู่นะ ฉะนั้นก็คือมีแฟนได้แต่อย่าไป ฟีเจอริงกันอะไรมีปัญหาอะไรงี้ขึ้นมานะโอ้โหตายนะพ่อแม่ร้องไห้เลยนะช่วงนี้นะเพราะดาวเดินแบบนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ ทีนี้ เรามาดู ในส่วนของไพ่เศียร108กันบ้างนะคะ ไพ่เศียร108เนี่ย ใบแรกเนี่ยที่สถิตอยู่กับตัวคุณก็คือพระศิวะมหาเทพนะคะผู้ที่จะ ให้ปัญญานะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับน้องๆนะคะแล้วก็ให้พลังนะคะทั้งแบบภายนอกและภายในคือให้สติปัญญาด้วยให้พละกำลังด้วยที่จะแบบ มีชีวิตต่อสู้ในโลกที่มันแบบอยู่ยากขึ้นทุกวี่ทุกวันนี้อะไรประมาณนี้นะคะ นะ แล้วทีนี้ใบนี้ก็จะเป็นเศียรของพ่อพิฆเนศ พ่อพิฆเนศอันนี้อาจารย์ให้ความหมายเป็นธาตุดินแล้ววันนี้มาแล้วนะคะเศียรหนุมานแต่ทำเป็นดอกลำโพงข้างบนก็คือเป็นพระฤาษีนั่นเองนะคะ ใบข้างล่างไพ่สรุปเป็นพระแม่กาลีกับพระฤาษีตาไฟ ทีนี้นะคะ ใน เรื่องที่อาจารย์ได้พูดเมื่อกี้ในส่วนของดวงดาวนะมันก็สอดคล้องกับไพ่นะ น้องๆดูนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ชมคลิปของอาจารย์นะ หนุมานเนี่ยยังให้สวมดอกลำโพงเลยคืออะไรเป็นฤาษีคือบวช เพราะฉะนั้นดาวที่มันเดินแบบไม่ดีแบบนี้นะคะที่บอกแบบเมื่อกี้ที่เป็นพินทุบาทเนี่ยนะ บอกแล้วไงให้สงบเสงี่ยมเจียมตัวใครโสดก็คือโสดอย่าไปเล่นซุกซนจุกจิกจุกจิกนะขนาดเนี่ยก็ดูดิหนุมานฤทธิ์เยอะยังต้องไปโดนจับให้บวชเป็นพระฤาษีอยู่ในช่วงจังหวะนี้เลยนะคะนะยังให้แบบท่องมนต์ท่องคาถาอยู่ในกุฏิอยู่ในอาสมเลยนะคะไม่ให้ไปซุกซนไม่ให้ไปไหนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะนะก็ยังต้องบวชเรียนในจังหวะนี้คือมันหมายถึงว่าทุกๆคนน่ะ ให้เก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็อยู่แบบว่า รู้ว่าณตอนนี้ดูคลิปของอาจารย์ไปเนี่ยนะรู้แล้วว่ามันต้องหลบต้องหลีกยังไงมันจะเกิดภัยอะไรขึ้นกับเรานะคะนะก็พยายามหาวิธีแก้ไขหรือว่าหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงมันซะเพราะว่าเศียรนี่ก็ออกมาแล้วได้เศียรหนุมานเป็นดอกลำโพงก็คือเป็นพระฤาษีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์ก็เตือนเลยว่า ให้เก็บตัวนิดนึงนะคะในเรื่องของความรักเรื่องรักๆใคร่ๆนะคะส่วนเรื่องงานเนี่ยมันจะมีความโชคดีชาวลัคนาราศีตุลนะ คุณได้เศียรพระพิฆเนศธาตุดินด้วยนะคะ มันจะเป็นความโชคดีนะคะนะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เงินเงินทองทองการทำมาหากินยังไปได้อยู่ยังมีเงินนะยังมีเงินเข้าอยู่ตลอดเลยนะคะและยังไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าสิ่งที่ห่วงเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะคะ คือเรื่องเอกสาร นะเรื่องเอกสารเรื่องลายเซ็นเรื่องการติดต่อประสานงานที่จะต้องใช้คำพูดนะใช้คำพูดคำจาใช้ศิลปะในการพูดพวกนี้อาจจะมีปัญหาแล้วก็รวมมาถึงเรื่องเอกสารด้วยนะคะในจังหวะนี้พวกเงินเงินทองทองอ่ะ ดาวราหูยังให้คุณกับชาวลัคนาราศีตุลอยู่นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ เรื่องรักไม่ต้องยุ่งก็กอบโกยมุ่งเอาแต่งานอย่างเดียวแต่งานอาจจะต้องรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังนะคะเพราะว่าคุณได้เศียรพระพิฆเนศมาแล้วนะความโชคดีอ่ะอยู่แต่เขาบอกว่าให้อยู่แบบเงียบๆให้อยู่แบบสงบสงบ นะคะ ไม่กระตกกระตากไม่ทำอะไรผิดพลาดอะไรประมาณนี้แล้วก็จะผ่านพ้นจังหวะนี้ไปได้นะมันถึงแค่18 เมษายนแค่นั้นเองนะคะอดทนนิดเดียวนะคะแล้วเศียรไพ่สรุปของ ชาวตุลนะคุณได้เศียรพระแม่กาลีกับพระฤาษีตาไฟนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ไม่ว่าจะ เขาเรียกอะไรค้าขาย หรือว่าติดต่อประสานงานหรือจะทำอะไรอ่ะชาวตุลมักจะทำได้ดีนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคอะไรไปได้แต่เขาบอกว่าอย่าใจร้อนอย่าแบบว่า ทำอะไรไม่รอบคอบอะบางทีตุลอาจจะ ทำอะไรรีบๆอะ อยากเร่งอยากรีบเหมือน hyper ทำให้มันเสร็จเร็วๆให้มันทันเร็วๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้เราอะเสียศูนย์ที่หลังนะไอ้คำว่าเสียศูนย์นี่คือแบบบางทีเราอาจจะแบบว่าลืมไงเรารีบไงเราประมาทเลินเล่ออ้าวนี่เราคิดว่าเราปิดจ็อบแล้วเราเซ็นเสร็จแล้วเราอ่านเรียบร้อยแต่จริงเปล่านะกระดาษมันอาจจะติดกันไป2ใบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องพยายามระวังนะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในช่วงจังหวะเวลานี้ที่ดาวมันเดินแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็ถึงพูดเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องบริวารเขาบอกให้ใจแล้วใจแบบ เขาเรียกอะไรให้ใจเย็นนะไม่ใช่ใจร้อนๆให้ใจเย็นนะคะให้ใจเย็นเวลาพูดคุยเพราะว่าคุณจะมีอารมณ์เป็นแบบวูบๆว่าๆเหมือนอารมณ์ผีเข้าผีออกอะ ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมากในช่วงจังหวะประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้ใจเย็นแล้วก็ให้มีเหตุผลเอาน้ำเย็นเข้าลูบเวลาจะคุยกับใครคุยกับผู้ใหญ่คุยกับคนภายนอกหรืออะไรเงี้ยให้ตุนใจเย็นที่สุดแล้วมีเหตุผลที่สุดการที่ใจเย็นที่สุดก็คือให้ท่องพุทโธพุทโธไปเวลาเราทำงานหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วมันก็จะช่วยได้การผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้มันจะเบาลงทันทีเลยนะคะ นะ ตอนนี้วางแผนอะไรได้ให้วางแผนแล้วค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆทำนะคะ หลังจากวันที่1มันอาจจะ เกิดการผิดพลาดได้แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เตือนเมื่อกี้บอกแล้วมันเป็นเรื่องสภาวะทางด้านอารมณ์และจิตใจนะ พยายามแบบว่าให้รอบคอบนะคะแล้วไม่โมโหเลยต้องพยายามไม่โมโหแล้วควบคุมสตินะคะแล้ว ตุลจะไม่หลุดในเรื่องการงานกับเรื่องคำพูดที่จะไปทะเลาะกับคนข้างนอกบริษัทคนนอกบ้านหรือแม้กระทั่งคนในบ้านอะไรแบบนี้นะคะนะทั้งหมดทั้งมวลดูไพ่เศียรหนุมานเอาไว้นะคะ เนี่ยพระฤาษีที่เป็นหนุมานนะ ให้ออกบวชเข้าไว้ถือศีลนะอยู่บ้านถือศีลกินเจทานมังสวิรัติมั่งอะไรมั่งแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระมันจะทำให้เราอ่ะ จิตใจผ่องใสแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีขึ้นเช้าๆลุกไปใส่บาตรก่อนไปทำงานอะไรอย่างนี้นะคะช่วงนี้ให้ตุลทำบุญเยอะๆนะทุกราศีเลยนะคะในช่วงจังหวะที่ดาวย้ายเนี่ยอยากจะให้ทำบุญเยอะๆสวดมนต์เยอะๆนะคะแล้วมันจะดีต่อตัวเองนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะโชคดีเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพฤหัสเล็งลักจะมีความโชคดีโชคใหญ่เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลแต่ให้เฝ้าระวังในส่วนที่ดาวเสาร์ย้ายที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะ ช่องจักษุทิพย์เล่าเรื่องผีนะคะ ซึ่งจะ on air เทปแรกนะในเดือนมีนาคม 2566 นี้นะคะ ก็ในรายการเนี่ยก็อาจจะมีแขกรับเชิญทางบ้านนะคะ มาคุยมาแชร์ความคิดเห็นกันนะคะ ว่าประสบการณ์หลอนๆของ แขกรับเชิญมีอะไรบ้าง และอาจารย์ก็อาจจะให้เกร็ดความรู้ในเทปนั้นๆนะคะ ใน topic ที่เราคุยกันด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ชมอยู่ทางบ้านหรือเป็น FC ของอาจารย์นะ ถ้าใครอยากจะมาออกรายการหรือว่า อยากจะมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆนะ ก็ติดต่อน้องแอดมินเข้ามาได้นะคะ จะโทรเข้ามาที่เบอร์กลาง หรือจะโทรไลน์หาน้องแอดมินก็ได้นะ เพื่อนัดหมาย ถ้าคนไม่อยากออกกล้องอายเขิน ก็โทรมาเล่า หรืออาจจะโทรเข้ามาในรายการก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรูปแบบรายการประมาณนี้นะคะ ก็ ใครอยากแชร์ก็ติดต่อน้องแอดมินมาแล้วกันนะคะ แล้วอาจารย์ก็ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ